ก็ต้องบอกว่าจริงๆ ถือว่าหลากหลายคำถามที่พอได้พูดคุยกับ คุณแอนดี้โคนะฮะว่ามีมุมมองยังไงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ที่สำคัญคือเราถามเกี่ยวกับลิเวอร์พูลไปด้วย ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะฮะในการได้สัมภาษณ์ตำนานนักเตะแมนยู เมื่อสักครู่นี้เราได้ถามไปว่าอย่างประเด็นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาในปีนี้เขามองว่าเป็นเพราะอะไรนักเตะโค้ชหรือว่าเรื่องอื่นเขาก็บอกว่าจริงๆมันมี หลากหลายอย่างที่เป็นปัญหาแต่ว่าก็คงจะเจาะจงไม่ได้ แต่ก็หวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้โค้ช ที่ลงตัวในฤดูกาลหน้า อันนี้คือสิ่งที่มุมมองแอนดี้โคบอกนะครับ รวมไปถึงลิเวอร์พูลจะได้ 4 แชมป์ไหม คุณโคบอกว่า ก็มีทั้งมีโอกาสได้และ มีโอกาสไม่ได้ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดี คล็อปสร้างทีมมานานนะฮะแล้ว ก็ทำให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จมาได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นโอกาสได้ก็มีแต่โอกาสไม่ได้ก็มีเหมือนกัน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกไหมปีนี้ เขาบอกว่ายาก เขาบอกว่ายาก แต่ก็หวังแล้วก็เอาใจช่วยให้แมนยูทำผลงานให้ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ในปีนี้ เกมวันที่ 12 เนี่ยนะฮะแน่นอนสิ่งที่หลายคนอยากเห็นนั่นก็คือนักเตะชุดใหญ่ที่จะมาลงเล่นพร้อมกันในบ้านเรา เป็นแดงเดือดจริง ๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขันนะฮะคุณวินิตก็ confirm มาแล้วว่าจะเป็นชุดใหญ่แน่นอน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เราจะได้เห็นนักเตะระดับโลก ถ้าคุณซื้อบัตรได้แล้ว คุณเตรียมตัวเลยฮะ จะไปเชียร์ยังไง จะวางแผนในการเก็บภาพที่จะเป็นที่ระลึกของคุณได้ยังไงนะฮะ ผมว่าตรงนี้สำคัญและก็ที่สำคัญคือติดตามข่าวสารให้ดีว่าเขาจะเดินทางมาทำอะไรกันบ้าง ที่ไหนอะไรยังไง ถ้าคุณเป็นแฟนตัวจริงห้ามพลาดครับ